สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว มาดูความเรียบร้อยของ ลูกๆสักหน่อย ที่คอกวัวนะครับ พี่บิ๊ก สุมไฟไล่วัว <laughs> ไล่ยุง ตัวเล็กมา แฮร์รี่ แฮร์รี่ แฮร์รี่โอ้ยแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็มาเดินมาเล่นด้วย พี่ถุง พี่ถุงทอง พี่ถุงทอง พี่แพรรี่อืม นั่นเลย